อยากไปดู theater เหมือนกันค่ะ อยากเต้นแล้ว จงลุกเรือนขึ้นมา สู้ด้วยกันอีกคราใต้ธารน้ำแข็งคือจิตวิญญาณที่ยังหลับไหล <laughs> ยังจำท่าเต้นได้ไหมเอ่ย แน่นอนค่ะ ว่าจำไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นจำได้ คิดว่าจำได้นะ มันมันอยู่ใน มันอยู่ในแบบเซลล์สมอง ส่วนลึก แล้วก็หลบไปเลยหายไปเลย <laughs> ไม่ใช่ คิดว่าเล่นได้นะไอ้ยคิดว่าเต้นได้นะ ก็อาจจะมีงงๆ มันก็จะมีแบบ blocking แบบเออปะแลมปะแลมนิดนึงใช่ไหมล่ะ อยากดูโมเต้นอาราซิอาราซิเลย อาจจะแซ่บกว่าเดิมก็ไม่ก็ได้นะไม่ใครจะไปรู้ <laughs> หรือจะเป็นน้อน เป็นน้อน เอออยากเต้นเหมือนกันเนาะคือเหมือนแบบคือเพลงวงเรามันไม่ได้เต้นแบบจ๋าๆใช่ไหมแล้วเราก็อยากเต้นแบบจ๋าๆมากจ๋าๆคือเต้นแบบมากๆอะไรอย่างนี้แล้วเพลงที่มันเต้นแบบมากๆเนี่ยก็คือมีเพลงอาราชีที่แบบท่ามันจะแบบชู่ชู่ชู่อย่างนี้หน่อย ใช่ ซึ่งมันก็สนุกมากในการขึ้นเพลงนี้อ่ะ จริงๆจำได้ไหมว่าตัวเองอยู่ เอ็น วี เอ็น ไฟว์ จำได้สิ ที่แบบ พวกเรา <laughs> ไม่ใช่ นี่เราจำได้ ยูกิโนแฮมเมอร์ น่ะ <laughs> ใช่ ที่มันร้องอย่างงี้ไง ชาบูเนโก ชาบูเนโก ใช่ปะใช่ไหมวะ <laughs> เอาความจริงโมจำท่าเต้นได้หรือไม่ได้ จำได้ เข้าใจคำว่าจำกับลืมไหมคะ <laughs> หรือว่ามันเหมือนกันวะ คือมันจำได้แต่มันก็ต้องมีอะไรที่มันลืมบ้างนะคะ เพราะมันไม่ได้เต้นนาน สมมติว่าเราเคยเล่นอย่างนี้มานานมาก เราหายไปประมาณสิบปีอย่างเงี้ยเราก็ก็ก็ไม่น่าจะกลับมาเต้นได้ปะ ก็มีลืมบ้างปะ ถ้าทัวร์มันก็เต้นได้ปะ อะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ จำเนื้อเพลงได้ไหม จำได้ อยากดูโมขึ้นแคนดี้ค่ะเอ้ยคือเราแบบมี เขาเรียกว่าอะไร มี plan ว่าอยากจะขึ้นเออมันเกิดมันเกิดมันกงมันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ย สรุปอ้าวโควิดมาจ้ะ หายไปเลยจ้ะ เคยหลงไปเต้นกับ บี ที ไหม ไม่ เอาจริงๆแบบการซ้อมเราอะแยกกันอย่างมาก แบบแย่งกัน เอ้ยแยกกันทั้งวันทั้งสถานที่อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้เจอกันเลยนะฮะ แค่แบบ member ยังแบบ ยังแบบ ยังไม่ค่อยจะเจอกันเลยอะ <laughs> ถ้าพี่โมอ่านผมจะวิ่งรอบบ้าน <laughs> อ่านแล้ว <laughs> วิ่งทำไมกลางคืนแล้ว เดี๋ยวคนหนีเดี๋ยวคนได้ยิน เดี๋ยวคนแบบเอ้ยใครวิ่งอย่างเงี้ย มีอะไรอยากถามไหม คุยคุยเป็นไงทุกคนสบายดีไหมคะ ช่วงนี้ทุกคนแบบว่าเขาเรียกอะไร เริ่มออกมาทำงานกันบ้างยัง